นี้นะคะพี่เหมียวใช้เงินออกรถเท่าไหร่ออกรถได้จริงไหม
แทบจะไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ออกรถได้จริง
เออแทบจะไม่ได้ใช้เลยเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนกอีกแล้วนะคะนกมาสด้าอุบล PIJITPHET นะคะวันนี้เป็นวันที่แสนพิเศษมากๆเลยนะคะเพราะว่านกจะไปส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะกับเจ้าคันนี้นะคะเจ้า All New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม นะคะรุ่น E เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะเราจะไปส่งมอบไกลกันถึงจังหวัดสุรินทร์โอ้โหระยะทางนะคะเกือบสองร้อยกิโลเลยนะคะเรามาดูกันว่าสมรรถนะของเขาจะดีแค่ไหนนะคะจะสู้รุ่นรองท็อปรุ่นท็อปหรือเปล่าแล้วการประหยัดน้ำมันของเขาที่ว่าประหยัดอันดับหนึ่งเนี่ยจะประหยัดแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะคะระยะทางที่เราขับไปเดี๋ยวไม่รอช้าเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเลิกของลูกค้านะคะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ แล้วเราก็มาอยู่บนรถกันแล้วนะคะนกเติมน้ำมันเมื่อกี้นะคะเต็มถังไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถึงบ้านลูกค้าที่จังหวัดสุรินทร์ระยะทางก็สองร้อยเกือบสองร้อยกิโลนะคะน้ำมันที่เหลือในถังจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่า All New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม คันนี้เนี่ยก็คือขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันอันดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่บ้านลูกค้านะคะตอนนี้นกขออนุญาตขับรถก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะบนท้องถนนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีจ้านก จ้ะ ชื่อพี่มะเหมียวจ้า
พี่เพิ่มมาเหมียวเนาะโอเคเดี๋ยวพอดีนกมาส่งมอบรถถึงจังหวัดสุรินทร์กันเลยเนาะเดี๋ยวนกขออนุญาตมีคำถามถามพี่เหมียวนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวข้อแรกกันเลยนะคะทำไมถึงได้มาซื้อรถที่มาสด้า PIJITPHET คะ
มีเซลล์ที่แนะนำที่ดีแล้วก็เลยบอกต่อมาให้ทางนก
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะโอเคค่ะโอเค แล้วนะคะรอบนี้นะคะพี่เหมียวใช้เงินออกรถเท่าไหร่ออกรถได้จริงไหม
แทบจะไม่ได้ใช้เลยแล้วก็ออกรถได้จริง
เออแทบจะไม่ได้ใช้เลยเนาะ โอเคขอบคุณมากค่ะแล้วก็ที่ปรึกษาการขายบริการดีไหม
ดีมากให้คำแนะนำอย่างดี
อ๋อ ค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ถ้าในครั้งหน้าถ้าจะออกรถ Mazda หรือมีเพื่อนจะออกรถ Mazda จะแนะแนะนำไปที่ Mazda PIJITPHET ไหมคะ
แน่นอนเลยจ้ะ
อ๋อขอบคุณมาก
เพราะบริการยอดเยี่ยมเลยส่งรถถึงที่
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเลือก Mazda เลือก PIJITPHET
เลือกมาสด้าเลือก PIJITPHET